Sebo.
กล้องวงจรปิดที่ให้แสงไฟเป็นขั้วหลอดไฟที่มีอยู่ตามทั่วทุกๆบ้านดูสองหน้าจอพร้อมกันได้ สื่อสารได้ทั้งสองทาง เห็นอย่างเงี้ยก็นึกว่าเป็นหลอดไฟ กล้องวงจรปิดหลอดไฟ Sebo AR2 ZOOM กล้องวงจรปิดที่ให้แสงไฟซูมหมุนติดตามคนได้ไวมากๆแถมติดตั้งก็ง่ายนะครับ เพียงแค่หมุนถอดแล้วก็แทนด้วย Sebo AR2 ZOOM ตัวนี้ก็สามารถดูสดหรือดูย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย กล้องหลอดไฟตัวใหม่ล่าสุดของเรา Sebo AR2 ZOOM ตัวนี้ติดได้กับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด เป็นขั้วหลอดไฟที่มีอยู่ตามทั่วทุกๆบ้านเลยครับพอเราติดไปขโมยขโจรเข้ามาก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นกล้องวงจรปิดเห็นอย่างเงี้ยก็นึกว่าเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับแนะนำให้ติดภายในไม่สามารถติดภายนอกได้เพราะว่าไม่กันน้ำภาพนะครับให้ความคมชัดอยู่ที่ สองเค แล้วด้วยความที่มี สอง เลนส์นะครับสามารถดู สอง จอพร้อมกันได้ทำให้มองเห็นมุมมองภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว ที่สำคัญยังสามารถซูมได้ไกลสุด ห้า เท่า เห็นชัดทุกรายละเอียดเลยครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเล่นในแอปพลิเคชันให้ดูนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้นะเป็นแอป ICSEE เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าให้มีไซเรนแจ้งเตือนนะครับ และเรายังสามารถอัดเสียงตัวเองนะครับแทนเสียงไซเรนได้ ใช้ในเมื่อกรณีที่ลูกค้าเข้าร้านเราก็อัดเสียงของเราต้อนรับลูกค้าได้เลย เครื่องนี้นะครับสามารถสื่อสารได้ทั้งสองทางจากเครื่องกล้องนะครับไปสู่มือถือ เรามาดูในแอปพลิเคชันกันครับ ตัวนี้นะครับสามารถดู สอง หน้าจอพร้อมกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับขึ้น สอง หน้าจอพร้อมกันแล้ว ก็ยังสามารถซูมได้นะครับ สูงสุดถึง ห้า เท่าเลย พอเราทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถเห็นมุมมอง สอง จอพร้อมๆกันเลย จุดที่โฟกัสอยู่ แล้วก็จุดที่ซูมออกไกลสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุด สี่จี นะครับ แล้วก็สนับสนุน ONVIF ด้วยครับ เพิ่มกล่อง Sebo MyBox นะครับทำให้สามารถดูผ่านทีวีได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต มีแถบแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราดูย้อนหลังทำให้เรานะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าช่วงไหนมีคนผ่านง่ายต่อการดูย้อนหลัง และยังสามารถดูย้อนหลังผ่านวงคาวได้ครับ อันนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับทำให้เราสามารถดูย้อนหลังได้ แม้ว่าตัวกล้องไม่ได้อยู่กับเรานะครับ หรือว่าโดนทำลายไปแล้วนั่นเองครับ จบไปแล้วกับการรีวิว Sebo AR2 ZOOM ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ลองใช้ดูนะครับเนี่ยใช้ไปผมก็รู้สึกว่ามันน่ามีติดบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับซูมหมุนติดตามก็ไวนะครับ เจอคนก็แจ้งเตือน แถมเนียนไปกับบ้านนะครับเนี่ยดีไซน์ขาวๆแบบนี้ครับผมติดเข้ากับทุกบ้านเลยสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้กล้องวงจรปิดหลอดไฟที่ภาพคมชัดแบบนี้หมุนติดตามคนได้อีกก็ต้องน้องตัวนี้เลย ตอนนี้นะครับใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆของเราซึ่งไม่แน่ตัวข้างหน้าก็อาจจะถูกใจคุณๆก็ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย